สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่พระคุณแผนอาจารย์เป่งนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่2นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรร่างหลวงปู่ทิมนะคะ ปี2517นะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ปี2507นะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นปู่ทวดพุทธซ้อนอาจารย์ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นสถูปหลวงปู่ทวดนะคะ เรียมกันน้ำมาเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นเหรียญชนะมารนะคะ เหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ปี37นะคะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมเขียนว่างานเลื่อนสมณศักดิ์08นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระลีลานะคะ รายการที่8นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่9นะคะเป็นพระสิบทัศหลวงพ่อเงินนะคะ ปี 2512 วัดบางคลานนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่10นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะเหรียญ1บาทรศ127นะคะ รายการที่11นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะองค์นี้มีค่าปิดทองนะคะรูปทรงแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะเป็นพระ เจ้าสัวนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะด้านหลังจะเป็นตัวยันเหมือนรอยจานนะคะองค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็น พระผงของขวัญนะคะหลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่14นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นสร้างบารมีปี2519นะคะ รายการที่15นะคะเป็นเหรียญฉลุพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะรุ่นพิเศษนะคะ ปี2515นะคะองค์นี้ รายการที่16นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นพระปิดตานะคะรูปทรง หกเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังเป็นรอยเหมือนรอยตะแกรงแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะด้านหลัง เขียนว่าป่าพ่อนะคะ รายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2469นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เหรียญขันน้ำมนต์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ที่ระลึกงานวางศิลาฤกษ์นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ ด้านหลังเป็นขี่ช้างนะคะ องค์นี้ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระคุณแผน ด้านหลังมีเหรียญเจริญพรร่างหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อกะเสบนะคะ ปี 2532 นะคะ เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานอายุครบ 8 รอบนะคะ พศ 2518 นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะคะ ด้านหลังจะมีเม็ดข้าวสารสีดำ 5 เม็ดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณแบบพญาเต่าเรือนนะคะ วัดจุฬามณีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ พระสังฆจายรับทรัพย์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานชนะมารนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อผิวทองแดงรมดำนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 37 นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อว่านด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ เป็นเสือหล่อนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นพระ ผงนะคะ พระผงพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง หลวงพ่อเจริญนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญ อาจารย์ทองสิทธิรอดนะคะ เขียนไว้แบบนี้นะ ก็ มีรอยจานด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เป็นพระเหมือนพระปิดตานะคะ แล้วก็มีรอยพันเชือกรอบแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 38 นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระ เหรียญจอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินเลี่ยมกันน้ำมาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะคะ องค์วัดช้างให้ปี 2507 นะคะ เป็นรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 41 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายปี 2483 นะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรปี 2538 นะคะ ด้านหลังเป็นตาโร่กรมตำรวจนะคะ 80 ปีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 42 นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นสิงห์นะคะ สิงห์น่าเป็นสิงห์หลวงพ่อกล้วยนะคะ เนื้อผิวสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นพระเนื้อคำข้าวนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้หน้าตาพระคมชัดเห็นจมูกเห็นตาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเนื้อคำหมากนะคะ ด้านหน้าจะเขียนว่าวัดท่าซุงนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เศียรโตเหยียบน้ำทะเลจืด ด้านหลังเป็นพระอาจารย์พิมพ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ ด้านใต้ฐานจะมีรอยต่อโค้ดนะคะ 2 จุดแบบนี้เลยนะคะ เป็นโค้ดธรรมจักรกับตาสัญลักษณ์วัดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีรอยผิวขรุขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ